เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครพลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พร้อมด้วยคุณเพ็ญศรี ขันทวีประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดั่งแม่ของแผ่นดินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า กล่าวสดุดีถวายพระพรชัยมงคลโดยมีรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ฝ่ายเสนาธิการสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า โรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวราข้าราชการและหน่วยทหารในพื้นที่ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน